สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำการเปลี่ยนแบต Honda Accord G9 นะครับ แบตลูกเดิม จะเป็น ขนาด 65 แอมป์นะครับ จะเป็นรุ่น Highlight 90D 23L นะครับตัวนี้ แบตที่ ผมจะเปลี่ยนจะเป็น รุ่นที่ใหญ่กว่านะครับ จะเป็นรุ่น 90 แอมป์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบตไซส์ของรถกระบะนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Highlight 115D 31L นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเปลี่ยนนะครับ โดย ต้องเปลี่ยนถาดด้วยครับ เพราะว่าแบตลูกนี้เป็น แบตไซส์กระบะนะครับ ก็เลย ต้องเปลี่ยนถาดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ เริ่มแรกผมจะทำการถอดขั้วแบตก่อนนะครับ ถอดขั้วแบตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราถอดขายึดนะครับ เดี๋ยวเราเอา ยกแบตเก่าออกนะครับ แล้วก็เอาถาดแบตเก่าออกครับ ก็เอาถาด แบตใหม่ใส่เข้าไปครับ ใส่ได้ แน่นพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ขั้วแบตครับ เดี๋ยวเราใส่ขายึดก่อนนะครับ หลังจากเราใส่ขายึดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาสายไฟ ใส่กลับครับ หลังจากเราทำการเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดค่าไฟดูนะครับ แบตลูกนี้ 90 แอมป์นะครับ ค่า CCA ที่ได้นะครับจะอยู่ที่ 840 CCA นะครับ ค่าโวลต์อยู่ที่ 12.85 นะครับ แล้วก็ค่าความต้านทานอยู่ที่ 3.55 มิลลิโอห์มนะครับ ก็ CCA มาตรฐานจะอยู่ที่ 690 CCA นะครับ ก็แบตลูกนี้ใส่ใหญ่กว่า standard ของรถ Honda Accord G9 นะครับ ก็ ลองดูกันครับว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ แบตลูกนี้ ก็ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอการเปลี่ยนแบต เท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ